จังหวัดชลบุรีจัดการประกวดร้องเพลงไทยลูกทุ่ง ผู้นำท้องที่ประชันเสียงทอง ในงานนมัสการพระพุทธสิหิงค์และงานสงกรานต์จังหวัดชลบุรีประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ซึ่งจัดขึ้นเป็นครั้งแรก โดยนายธวัชชัยศรีทองผู้ว่าราชการจังหวัดชลบุรี พร้อมด้วยคณะผู้บริหารจังหวัด ร่วมมอบรางวัลให้ผู้ชนะการประกวด ซึ่งการประกวดครั้งนี้มีผู้แทนจาก สิบเอ็ด อำเภอ เข้าร่วมประชันเสียงเพลง พร้อมโชว์ลีลาท่วงท่าอย่างสนุกสนาน การประกวดแบ่งเป็นสองสายก่อนเข้าสู่รอบชิงชนะเลิศ โดยผู้ชนะเลิศจะได้รับเงินรางวัล สองหมื่น บาท พร้อมถ้วยเกียรติยศจากผู้ว่าราชการจังหวัด งานนี้นอกจากจะสร้างสีสันความบันเทิงและความสนุกสนานแล้ว ยังสะท้อนให้เห็นถึงพลังของชุมชน การส่งเสริมวัฒนธรรมเพลงลูกทุ่งไทย และการสร้างความสามัคคีในท้องถิ่น เพื่อกระชับความสัมพันธ์ในชุมชน ซึ่งถือเป็นอีกหนึ่งกิจกรรมที่ทำให้สงกรานต์ชลบุรีปีนี้เป็นปีที่น่าจดจำ
สนับสนุนข่าวโดย ดี บี เอ็ม พี Double Max Plus
สนใจสั่งซื้อโทร ศูนย์ แปด แปด สาม ศูนย์ เก้า หก หก ศูนย์ ศูนย์ ไลน์ แอท ดี บี เอ็ม หกหกศูนย์ศูนย์
ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารสาหร่ายแดง บี เฮิร์บ
สนใจสั่งซื้อโทรมาได้ที่เบอร์ ศูนย์ หก หนึ่ง ห้า แปด เจ็ด แปด เก้า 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 หรือ ไลน์ แอท บี เฮิร์บ เก้าเก้า